สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เนาะแม่เพ่นจะมานำเสนอแนวทางฮานอยของสี่เซียนให้กับ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ แต่ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางแม่เพ่นจะให้ เอฟ ซี ทางช่องเนาะไปไปถามแม่หรือเจ๊แดงว่าเพิ่นจะจุดธูปเลขเล่ายามใดเนาะ เอามาแต่ไสสวัสดีจ้า
จ้า
คุณย่าคนสวยมาแต่บ้านอย่างเกาะไปอยู่พุ่นโดนแล้วจะลืมบ้าน
ไปอยู่กุดยาค่ำอยู่กุดยาค่ำอำเภอวานอน
<laughs> ไปอยู่คุณ ย่าขวัญเนาะเพิ่นไปอยู่พุ่นไปเฝ้าไปอยู่กับตา
จ้า
ตาเพิ่น
ได้มากอยู่
เอาแม่คือสวยแท้
หาหนึ่งกับสี่หนึ่ง
ฮะ
หาหนึ่งกับสี่หนึ่งเด็ดเด็ดเพิ่นใหามา
ได้มาหาหนึ่งกับสี่หนึ่งเอา
อันของอาจารย์นั่นตัวเดียวเจ็ดเลย
ถอดสินออกเหลือแต่ตัวนี้อัดคลิปเนาะ
สวย
บ่
สวยแล้วค่ะ
เออ
คนสวยดวงดี ฮ่าฮ่า
ห้าน้อยก็ถูกกูมือล่าก็ถูกกูมือโอ้ยดวงเปิดล่ะ
อืมเดี๋ยว คุณแล้ว
โอ้ยเปิดอีหยังเปิด
ดวงดวงดีเด้
เอาแล้วสิจุดธูปเมื่อใด
คักเปิดเนี่ย จุดทูบมืออื่น
หาหนึ่งกับสี่หนึ่งเพิ่นใหามาเพิ่นฟัน
มื้ออื่น
เนี่ยเจ้า
ธงเลยข้างล่าง
จุดจุดมื้ออื่นยามมื้อเช้าบ่อืม จุดมื้ออื่นยามมื้อเช้าเนาะ
อื่นเนี่ยมันเจ้ามันจันทร์
ย่าขวัญได้ตัวใดมาฝาก เอฟ ซี บัดนี้
หาหนึ่งกับสี่หนึ่ง
หาหนึ่ง หาหนึ่งกับสี่หนึ่ง
บัดนี้มันมีสองอาจารย์เนาะอาจารย์หนึ่งฟันธงให้เจ็ดแปดตัวเดียว
บ่
ว่า
เอา
มันมาออกอันนี้แล้ว ของอันเจ๊แดงอยู่
เลข
บ้านสิว่าฟังเมืองมันมาออก
เจ็ดแปดถ้าออกก็ออกล่างบ่หรือออกบน
เพิ่นว่าล่าง
มันเป็น
ของเพิ่นว่าล่าง
มันเป็นดับบนแม่สาวเนี่ย
บ่
ก็สิออกล่างนั่นล่ะคอยก็มัก
เพิ่นเพิ่น
อืม
อยู่เด้
ให้ล่างเพิ่นฟันธงมาบ่บ่ต้องซื้อบนพุ่นเนาะ
คอยก็มักอยู่เด้เจ็ดแปด
บ่
เพิ่นฟันธงให้ว่าบ่ให้ซื้อบน
อ๋อ
เพราะว่า
ซื้อ
ค่ะ
มันเป็นเลขเอ้า
ล่างนะ
อ่ะ
มันมันเป็นเลข
เดี๋ยวตามนี้แม่เพ่นจะไปพา เอฟ ซี ไปเบิ่งฮานอยกันก่อนเนาะ แล้วค่อยมาตามเอา
ห้าน้อยตาปากน้ำโพเอ้าเขาฝากมาดิบ่มันตาปากน้ำโพของหลานเนาะ
แม่ เออ
เขาฝากมา
เขาฝากมาเป็นของหลานตาปากน้ำโพ
หันละหันละได้หนึ่งเก้าหมู่บ้านนี่
แมนเขาหนึ่งเก้า
ซื้อเสียเดียวเขาคิดให้สองครั้งเออ
เขาดีอยู่เด้อเลยอันเขาฝากมาเพิ่นเฮ็ดแยกมาน้อยละสี่คู่
แม่น
แต่ว่าผู้ใดอยากเล่นตัดเล่นชุดสามโตวก็ได้บางเทื่อมันก็ออกนำชุดสามโตวจั่งซี้นะ
บ่เปลืองเงินบอกสุดตามตัวแม่นบ่
แม่น แม่นต้องเอาไปตัดเล่นนำบางเทื่อมันออกอยู่ใน
หมู่บ้านนี่ต่อมาเสียดอันละอันโอ้ย
อืม
เข้าดี
อุ๊ย เจ้าเว้าหยังของตาปากน้ำโพเพ่นฝันรถอะเดือนนั้นเดือนสกาวหั่น
อืม
หลงบอก เอฟ ซี ว่าแม่นทะเบียนรถหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าว่าซั่นแล้วบ่แม่นทะเบียนรถเป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเขาเจ้าเลยได้สามโตวตรงเจ็ดหนึ่งเก้า
บ่ โอ
แม่น้ ฝากค่าขนมมาให้คำแพงอยู่
ปาดแต่ว่าแฮงใส่เสีย
ฝัน ฝันขับรถเดือนสกาวเนาะเพราะว่าเจ้าของขับรถบ่เป็นก็ฝันขับรถแหม
หนึ่งเก้าเออแม่นแม่นแม่นบอกอยู่
เจ็ดหนึ่ง แม่นเว้าอยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
แม่นบอกอยู่หมู่บ้าน
หวยใหญ่มาว่ากันกับฮานอยวันนี้กันก่อนนะคะ เอฟ ซี มาเบิ่งของสี่เซียนเนาะลูกชิ้นนี่แม่ อ่ะแม่เพ็ญจะบ่ตัดต่อนะคะ เอาอันโทรศัพท์ใส่กล่องกันเด้อ นี่ โอเคค่ะ มาเนาะ นี่เนาะค่ะ เอฟ ซี กลับมาเบิ่งค่ะ นอยพิเศษบนออกเจ็ดหนึ่งเก้าล่างออกหนึ่งสามส่วนฮานอยปกติบนออกเก้าหกห้าล่างออกหกเก้าส่วนฮานอย วี ไอ พี บนออกศูนย์เจ็ดสามล่างออกศูนย์แปดนั่นเองนะคะนี่ค่ะ ก็มาเบิ่งของเซียนเชียงใหม่ เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดเด่นที่สามรองหนึ่งเมื่อวานนี้เนาะ มาทั้งสองตัวมาด้วยกันเลยเนาะก็คือสามเอ่อหนึ่งสามล่างของนอยพิเศษเนาะเพิ่นก็จับคู่ให้เข้าที่ชุดเน้นสามหนึ่งเลขออกตัวกลับนะคะหนึ่งสามส่วนของพี่พหัสก็ให้มาหนึ่งกับเก้านะคะ ตัววิ่งตัวรูดก็เข้าทั้งสองตัว แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะหลุดอีกแล้วจับคู่เนาะส่วนของเซียนอุดรสี่กับสองหลุดทั้งตัววิ่งตัวรูดและตัวจับคู่ ส่วนของเซียนโคราชวิ่งรูดเด่นที่ห้ารองหกจับคู่เข้าที่ห้าหกเนาะหรือว่าหกห้าออกตัวกลับบนของนอยปกติเข้าหนึ่งฮานอยนะคะอืมถ้ามาเบิ่งของเซียนโคราช วันนี้เซียนโคราชเนาะฮานอยวันที่ยี่สิบเก้าให้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่เก้ารองแปดจับคู่ให้แปดหนึ่งแปดสามแปดสี่เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสี่เน้นที่เก้าหนึ่งเก้าสามและเก้าสี่นะคะ ของเซียนโคราชวันนี้ ส่วนเมื่อวานเซียนโคราชทำผลงาน จับคู่เข้าหนึ่งฮานอยก็คือห้าหกเลขออกหกห้าบนของนอยปกติเนาะส่วนตัววิ่งตัวรูดมาด้วยกันก็คือห้า ห้าก็มาหกก็มานะคะ เอฟ ซี หกมาบนมาล่างนะก็หกเก้าของนอยปกตินะคะ ส่วนวันนี้ให้วิ่งรูดที่เด่นเก้ารองแปดจับคู่แปดหนึ่งแปดสามแปดสี่เก้าหนึ่งเก้าสามและเก้าสี่ก็จะเน้นให้เก้าหนึ่งเก้าสามและเก้าสี่เด้อจ้ะเนาะของเซียนโคราชค่ะ ได้แล้วเนาะเซียนโคราชเข้าไปต่อของเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่สามรองสี่จับคู่ชุดเน้นสามศูนย์สามสองสามสี่แล้วก็ชุดรองสี่ศูนย์สี่สองและสี่ห้านะคะของเซียนเชียงใหม่นะคะ ส่วนเมื่อวานเซียนเชียงใหม่ทำผลงานจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยก็คือหนึ่งสามนอยพิเศษล่างเลขเพิ่นให้มาสามหนึ่งเลขออกตัวกลับเนาะนี่ค่ะสามกับหนึ่งมาด้วยกันนี่ค่ะ ส่วนวันนี้ก็ให้มาวิ่งลูดเด่นที่สามเหมือนเดิมรองสี่เนาะจับคู่ชุดเน้นสามศูนย์ สามสอง สามสี่ ชุดรองสี่ศูนย์ สี่สองและสี่ห้าเนาะอ่ะมาแคปหน้าจอไปน้ำกันค่ะเสียงใดดังเด้อเนาะเสียงใดรบกวนค่ะขอโทษหลายๆเสียงรบกวนอ่ะโฟกัสที่ตัวเลขนะคะ เอฟ ซี อย่าฟังเสียงค่ะฮ่าฮ่า ฮานอยวันที่ยี่สิบเก้าของเซียนโคราชและเซียนเชียงใหม่วันนี้นะคะขอให้ทุกคนแคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางเนาะตัวเลขทุกตัวที่ทุกเซียนทุกอาจารย์ให้มาให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะแคปหน้าจอกันได้หรือยังจะพาไปต่ออีกสองเซียนนะคะอ่ะถ้ามาต่อที่ของเซียนอุดรเนาะส่วนวันนี้เซียนอุดรก็ให้มาวิ่งลูดบนล่างเด่นที่หนึ่งรองศูนย์จับคู่ให้ศูนย์สาม ศูนย์สอง หนึ่งสาม หนึ่งสองก็จะเน้นที่หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสองเนาะของเซียนอุดรค่ะส่วนเมื่อวานเซียนอุดรวิ่งลูดสี่กับสองหลุดนะคะบ่เข้านะคะหลุดทั้งวิ่งทั้งลูดและจับคู่นะคะส่วนวันนี้ให้มาใหม่เด่นวิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองศูนย์จับคู่ที่ศูนย์สาม ศูนย์สองเนาะชุดเน้นก็คือหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสองนั่นเองนะคะของเซียนอุดรเนาะได้แล้วเรากลับไปต่อกันที่ของพหัส channel วันนี้วิ่งรูดให้เด่นที่หกรองเก้านะคะจับคู่ชุดเน้นหกหนึ่ง หกเจ็ดแล้วก็ชุดรองเก้าสามแล้วก็เก้าศูนย์เนาะส่วนเมื่อวานให้มาเด่นหกรองเก้าเออเมื่อวานเด่นหนึ่งรองเก้านะคะหนึ่งกับเก้ามาด้วยกันเลยเนาะมาที่นอยพิเศษส่วนเก้ามาสองฮานอยนะคะ เอฟ ซี ก็คือฮานอยปกติและพิเศษส่วนวันนี้ให้วิ่งลูดเด่นที่หกรองเก้าส่วนตัวจับคู่ชุดเน้นจะเป็นหกหนึ่ง หกเก้าแล้วก็ชุดรองเก้าสามแล้วก็เก้าศูนย์นั่นเองนะคะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งเอาพิจารณาเอาตัวเลขทุกตัวนะคะเอาไปเทียบเทียนใส่หลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเพื่อเป็นแนวทางกันเด้อเนาะอ่ะมาแคปหน้าจอเอาน้ำกันค่ะฮานอยรวมของเซียนอุดรแล้วก็พหัส channel วันนี้เพิ่นกะได้ตัวเลขมาฝากแล้วก็ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะแม่เพ็ญก็มีหน้าที่นำเสนอเนาะแล้วแต่ เอฟ ซี ทั้งช่องจะพิจารณากันเอานะคะ แม่เพ็ญก็อยากรู้คือกันว่าเลขมื้อนี้จะออกตัวใด มื้ออื่นจะออกตัวใด <laughs> เนาะ คันรู้แบบนี้เนาะรวยเลยนะคะ เอฟ ซี อ่ะ ขอให้ทุกคนโชคโชคมันมันร่ำร่ำรวยรวย คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังสมใจดังปรารถนาส่งท้ายปีเก่าอีกสองวันนะ ขอให้ทุกคนโชคดีเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยเนาะค่ะ กลับบ้านหาครอบครัวอย่างมีความสุขนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ